สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับป๊อมในช่อง Poppy Ladygamers กันอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้เราจะมาเล่นอีเวนต์ของ LINE PLAY กันนั่นเองเนาะก็จะเป็นอีเวนต์การแข่งสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปที่หน้าอีเวนต์กันก่อนเนาะ ก็จะเป็นอันนี้เลยนะคะ การวิ่งแข่งสัตว์เลี้ยงพาหนะนั่นเองเป็นซีซั่น4แล้วนะคะ ก็ในซีซั่น4นะคะเขาก็จะมีสัตว์เลี้ยงพาหนะเนาะเพิ่มเข้ามานะคะในกาชา ตามนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมี special event นะสำหรับผู้ที่เลื่อนระดับนะคะ ในการไต่ rank นั่นเองเนาะก็ ผู้แข่งระดับกลางนะคะ จะได้เป็นเหรียญตรา 1 อัน แล้วก็ ผู้เชี่ยวชาญนะคะ จะได้เป็นบัตรกาชาสีฟ้านะคะ 1 ใบ สำหรับ Pet Master นะคะ จะได้เป็นบัตรกาชา VIP 2 ใบ แล้วก็ Grand Pet Master นะคะ จะได้เป็นบัตรกาชา VIP Royal นะคะ 2 ใบเนาะแล้วก็ต่อมาจะมีเป็นอีเวนต์2นะคะอีเวนต์จำนวนครั้งกาชาก็ถ้าสุ่มกาชานะคะ 5 ครั้งเราจะได้เป็นเหรียญตรา 10 ครั้งนะคะ จะได้เป็นบัตร ticket เข้าร่วมนั่นเอง แล้วก็ 20 ครั้งนะคะ จะได้เป็นบัตรกาชา VIP 3 ใบ เดี๋ยวเราไปกันที่ square เลยดีกว่าเนาะ โอเคนะคะ ใน ซีซั่นนี้นะ เราก็ยังจะใช้เป็นสัตว์เลี้ยง ตัวที่ใช้ในซีซั่นที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราขอเลือกเป็นหมวดแบบ ไม่มีไอเทมละกันเนาะ เพราะว่าขี้เกียจกดอะไรหลายอย่าง ก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงตัวนี้เลยนะคะ อ่ะ เริ่มการแข่งขัน โอเคก็มาแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาแข่งขันกันเลยเนาะ ก็เราจะชอบเล่นแบบไม่มีไอเทมมากกว่านะคะ เพราะว่า มันต้องกดหลายอย่างอะงง มา ก็อันนี้กดแค่แบบกระโดดกับทุบ กล่องใช่ไหม แล้วก็กด fever ก็คืองงไปหมดแล้ว เฮ้ย fever แล้ว โอ้โห เราแบบ ล้างท้ายเลยอะทุกคน เอ้ย โอเค ได้ตั้งที่4เนี่ย ได้ point มา1นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นกันต่อเลยเนาะ ก็มาที่รอบ2นะคะ คือแบบ จะได้แบบว่าไอ้นี่ ลำดับท้ายๆตลอด <laughs> ไม่รู้เป็นที่สัตว์เลี้ยงหรือว่าเป็นที่คนเล่นนะ โอเค fever คือเราอะ จะไม่ได้สุ่มสัตว์เลี้ยงใหม่มาเนาะ เพราะว่า ไม่อยากเสียเงินนั่นเอง โอเค ได้ที่1นะคะ อันนี้ก็ถือว่าฟลุกโชคดีนะคะ ได้มา4 point ก็เราเล่นแค่นี้ละกันเนอะเดี๋ยวไป ลองเล่นอันที่มันเป็นไอเทมกันบ้างดีกว่า ก็คืออันที่ โหมดที่เราไม่ชอบนั่นเองนะคะ มา ลองดู ก็จะอยู่ที่แต่ละคนชอบเนอะว่าแบบชอบแบบมีไอเทมหรือว่าแบบธรรมดา ส่วนตัวเราชอบธรรมดามากกว่า บางทีพอได้ไอเทมมามันกดแบบไม่รู้จะกดใช้อันไหนก่อนอะไรเงี้ย แล้วก็ fever ของไอเทมที่เราเก็บได้ใช่ไหม ถ้าเรากดใช้อ่ะ เหมือนว่ามันจะลดหลอด อ้าว ลืมกระโดด ลดหลอด fever นะคะ ของ อันเนี้ย อันตรงกลางไปเนาะ นี่เห็นไหมทุกคน มันก็จะลด ไปนะคะ กล่องนี้ต้องถูก โอเค ไม่รู้โจมตีใคร มั่วมาก เฮ้ย เฮ้ย โอเค ได้ที่หนึ่งแบบงงๆ มาได้ยังไง ก็โอเคนะคะ เดี๋ยวเราพอกับการแข่งไว้ แค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวไปดูไอเทมกันดีกว่านะคะ ก็สำหรับไอเทมในรอบนี้นะคะ เรามาที่ร้านนี้นะ แล้วก็กดดูนะคะ ก็จะมีเป็นคริสตัลนะคะ ของสัตว์เลี้ยง มีแมวกับ ม้านะคะ แล้วก็แฟชั่นนะคะ จะมี4ชิ้นนะ ตอนนี้จะมีชุดนะคะ มีปีก ทรงผม แล้วก็ชุดเดรสอีกชุดหนึ่งนะคะ ก็เท่านี้เลยเนาะ เดี๋ยวเขาก็ต้องมีการอัปเดตเข้ามาอีกอยู่แล้วนะ แล้วก็มาดูกันที่กาชานะคะทุกคน เดี๋ยวมาดู สัตว์เลี้ยงใหม่นั่นเองนะคะ ก็จะมีสัตว์เลี้ยง2ดาวแบบนี้นะคะ เป็น Ultra Epic นั่นเองเนาะ นี่นะคะ จะเป็น มังกรใช่ไหม เฮ้ย น่ารักอยู่นะ เฮ้ย ตัวนี้ก็น่ารัก ตาน้องแบบบองแบวมาก อันนี้หางสวยจัง แล้วก็จะมีเป็น แองเจลิก้านะคะ อ่านถูกไหมขออภัย แล้วก็2ตัวที่เพิ่มมา1ดาว ก็คือ Super Epic นะคะ จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็ ตัวนี้นั่นเอง ต่อมาเรามาดูที่แรงกันดีกว่าเนาะ ก็การจัดอันดับในรอบนี้นะคะ เห็นไหมเขาก็จะ top 10 นะคะ ได้ไอเทม 3 ชิ้นนั่นเองนะ ก็จะมีสัตว์เลี้ยงนะคะ ตัวนี้เป็นสีฟ้าเนาะ อุ้ยน้องมีความน่ารัก แล้วก็จะได้เป็นถ้วยแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะ top 100 ก็จะได้เป็นคริสตัลของ เจ้าสัตว์เลี้ยงตัวเมื่อกี้แหละ ใช่ไหมหน้าตาเหมือนกัน top 200 นะคะ ก็จะได้จำนวนลดลงมานะ แล้วก็จะมีของรางวัลถึง top 1,000 นั่นเองนะคะ top 1,000 เนี่ยจะได้เป็นคริสตัล 10 ชิ้น ก็ขอตัวล่ำลากันตรงนี้เลยนะคะ ยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ก็อย่าลืมกด Subscribe กันนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย